สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 โดยช่องททบ 5 ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ตามบริการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 มนพระการสิทธิเพชรฉลูกัน เจอกับสไนเปอร์ป๋าโดอยุธยาที่พิกัด 100 ปอนด์ คู่ที่ 2 เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง เจอกับสายรัตนะพอหอมกลิ่นที่พิกัด 126 ปอนด์ คู่ที่ 3 เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทา เจอกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจต ที่พิกัด 105 ปอนด์ คู่เอกคู่ที่ 4 ยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้มา 137 ปอนด์ ต่อให้9กรัตสอเทียนโพมา 139 ปอนด์ครับ ครับเช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ทั้ง 4 คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PY24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 มนพระการสิทธิเพชรฉลูกัน เจอกับสไนเปอร์ป๋าโดอยุธยา 100 ปอนด์ เพชร ขออภัยครับมนพระการสิทธิเพชรฉลูกันอายุ 17 จากบุรีรัมย์ส่วนสูง 163 น้ำหนักปล่อยๆ 41 กิโลกรัมชกมาประมาณ 50 ครั้งซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์นะครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีฉลาดรวดเร็ว ฟอร์ม3ข้างหลังก็มีชนะคะแนนสิงห์ชุมพลนออนุวัฒน์ยิมที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร แพ้คะแนนเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดเอาชนะคะแนนตำนานสยามพุ่มพันม่วงที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินสไนเปอร์ป๋าโดอยุธยาหรือสไนเปอร์ออุดอุดร อายุ 19 จากชัยภูมิส่วนสูง 162 น้ำหนักปล่อยๆ 48 กิโลกรัม ชกมาประมาณ 46 ครั้งซ้อมที่ PK แสนชัย ตัวนี้เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาตั้งรับได้เดินเป็นเก๋าเกมอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย 3 ไฟหลังมีชนะคะแนนแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร เสมอกับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดเอาชนะน็อกยก 3 เพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่ ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น มนพระการสิทธิเพชรฉลูกันอายุ 17 เป็นรุ่นน้อง 2 ปี ส่วนสูงนี่ปากหัวตัวเท่าแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่ น้อยกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับห่างกันประมาณ 7 โล ส่วนน้ำเงินสไนเปอร์ปาโดอยุธยารุ่นพี่กระดูกดีเก๋าเกม สำหรับตัวผมนี่มองว่าน้ำเงินสไนเปอร์ปาโดอยุธยาครับจะอาศัยเหลี่ยมมวยไอคิวมวยที่ดีกว่า จะเบียดเอาชนะมนพระการสิทธิเพชรฉลูกันได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้น้ำเงินสไนเปอร์ปาโดอยุธยาเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 2 ครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง เจอกับสายรัตนะพอหอมกลิ่นที่พิกัด 126 ปอนด์ เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังอายุ 20 จากสุรินทร์ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมาประมาณ 60 ครั้งซ้อมที่ เพชรเกียรติเพชรนะครับก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีเปิดเกมได้ตั้งรับเป็นเก๋าเกมครับ 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก 3 เพชรชัยชนะเดชเดโชที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนรักแสนสุขสทเหี่ยวบางแสนที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดเอาชนะคะแนนทองพยัคฆ์สิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นอายุ 19 จากสุรินทร์ ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัมชกมา 70 กว่าครั้งนะครับซ้อมที่ ค่ายลูกมะขามหวานนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมเชิงดีฉลาดรวดเร็ว 5 ไฟหลังนี่ยังอยู่ในช่วงขาลงนะครับมีชนะ 1 แพ้ 3 แล้วก็ไม่มีการตัดสิน 1 3 ครั้งหลังมีแพ้นอกยก 3 จอมพเด็จนุปราณบุรีที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้นอกยก 2 ทัพหลวง เพชรเกียรติเพชรที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็ล่าสุด ไม่มีการตัดสินในการชกกับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร ที่สยามพารากอนกทมครับ คู่นี้ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นอำเภอเดียวกันด้วยนะครับอำเภอรัตนบุรีนะครับแต่ละคน คนละตำบล ตอนเด็กๆนี่เคยเจอกันมาผัดแพ้ชนะมาคนละครั้งนะครับ ล่าสุดมาเจอกันที่ช่อง 7 เมื่อวันที่ 7 เมษายนปี 67 พิกัดที่ 124 ปอนด์ก็เป็นฝ่ายเสมอสิงห์ เบียดเอาชนะคะแนนมาได้แบบขาดลอยท้ายๆครับ รูปเกมก็นอกกับในซ้ายกับขวา สำหรับตัวผมมองว่าน่าจะเป็นหนังเรื่องเดิมมาฉายใหม่ครับ ครับเสมอสิงห์จะอาศัยเหลี่ยมมวยและก็สิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าครับจะเบียดเอาชนะซ้ายรัตนะย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมให้แดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ3ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่รองประจำวันนี้เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรา เจอกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตที่พิกัด105ปอนด์เท่ากัน เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรา อายุ18จากศรีสะเกษส่วนสูง162น้ำหนักปล่อยๆ52กิโลกรัม ชกมา70กว่าครั้งซ้อมที่สจารุวรรณศรีสะเกษ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงศอกคมเก๋าเกม ประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ5ไฟหลังชนะ3แพ้2 3ครั้งหลังมีแพ้คะแนนปราบไพรีสสว่างยิมที่จังหวัดอุบลราชธานี ชนะคะแนนวายุน้อยพอหอมกลิ่นที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดเอาชนะน็อกยก3ยอดกันช้างนครศรีที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินยอดกุมารรถสวยจ่าเจตอายุ24จากอุบลราชธานี ส่วนสูง ก็ประมาณ160นะครับ น้ำหนักปล่อยๆก็51กิโลกรัมชกมาประมาณ80ครั้ง ซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายพริ้ว จังหวัดเพชรบุรี ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้นายเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้าน เหลี่ยมเข่าเก๋าเกมปอดใหญ่ปลายแรง3ไฟหลังก็มีชนะคะแนนซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลที่ช่อง7แพ้คะแนนวายุน้อยพอหอมกลิ่นที่ช่อง7สี ล่าสุดเอาชนะน็อกยก3วายุน้อยพอหอมกลิ่นได้ที่ช่อง7สีครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นครับ เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราหรือว่าธนูเงินเกียรติชัชนันธนูเงินสจารุวรรณตัวเดียวกันครับอายุ18ปีเป็นรุ่นน้อง6ปี ได้สูงได้ลอยนิดๆน้ำหนักปล่อยๆก็มากกว่า1โลครับ ส่วนน้ำเงินยอดกุมารรถสวยจัดเจตรุ่นพี่กระดูกดีกว่านะครับทั้งคู่นี่ทรงมวยคล้ายๆกันประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยอาวุธหนักแรงนะครับ ต้นๆรุ่นพี่ยอดกุมารเหลี่ยมจัดจ้านน่าจะทำได้ดีกว่า แต่ปลายๆโดนต่อโดนคุณทีผมที เพชรนิวัฒน์ หนักแรงกว่าครับจะเบียดเอาชนะรุ่นพี่ยอดกุมารได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงยอดเพชรนิวัฒน์ เจี๊ยบรามอินทราเป็นมวยรักมวยชอบระดับ2ดาวครับ มาถึงคู่เอกครับคู่ที่4ประจำวันนี้ครับยอด ET กระเป๋าลิงกี้มา137ปอนด์ ต่อให้9กรัตสอเทียนโพมา139ปอนด์ ยอด ET กระเป๋าลิงกี้อายุ 27 จาก101ส่วนสูง 173 น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมา100กว่าครั้งซ้อมที่ทีเด็ด 99 ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง เก๋าเกมศอกคมครับแต่ว่านานๆชกที 4 ครั้งล่าสุดนี่มีชนะ 2 แพ้ 2 3 ครั้งหลังมีแพ้คะแนนเพชรภูไทยอบจ.นครพนมที่ช่อง7สี ชนะน็อกยก 4 เพชรบุญชอบสภราชที่ศึกท่อน้ำไทย ล่าสุดเอาชนะคะแนนประตักเอกเทพภาคินที่จังหวัดสระแก้วครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินก้าวกระสอเทียนโพอายุ 18 จากกระบี่ส่วนสูง 173 น้ำหนักปล่อยๆ 68 กิโลกรัมชกมาประมาณ 70 ครั้งซ้อมที่ สวนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย 3 ไฟหลังมีแพ้น็อกยก 3 ชาติทวีสจจอยปราจีนที่ศึกเพชรยินดี ชนะคะแนนเพชรวังหินลูกพระยาไกลภักดีที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ล่าสุดแพ้คะแนนแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยที่ช่อง7สี เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 68 ที่ผ่านมานี้เองครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นครับ ยอด ET กระเป๋าลิงกี้ยอด ET ปตท.ทองทวี อายุ 27 เป็นรุ่นพี่ 9 ปีกระดูกดีกว่าเจอแข็งๆมาเยอะกว่าครับจึงต้องต่อน้ำหนักให้ 2 ปอนด์เพื่อความเหมาะสม ส่วนน้ำเงินก้าวกระรัดสอเทียนโพ จะเรียกว่ารุ่นหลานก็ว่าได้นะครับกระดูกมวยเป็นรองครับน้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 8 โลครับ ส่วนสูงนี่ปากหัวตัวเท่า เข่าเจอเข่าแพ้ชนะวัดกันที่แรงปลายครับ สำหรับตัวผมมองว่ายอดอีทีกระเป๋าลิงกี้จะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมเข่าเก๋ากว่า จะเบียดเอาชนะรุ่นน้องก้าวกระดัดได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ทั้ง 4 คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PY24 ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ประจำอาทิตย์นี้ คู่ที่ 1 ให้น้ำเงินสไนเปอร์ปาโดอยุธยาเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว เหลี่ยมมวยเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่ 2 ให้แดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว เชียร์เจ้าบ้านมีชัยไปกว่าครึ่ง คู่ที่ 3 ก็ให้แดงครับเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว หนักแรงเร็วสายต่ำทำงาน คู่ที่ 4 ก็ให้แดงครับยอด ET กระเป๋าลิงกี้เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว กระดูกมวย เข่าแรงแซงปลายๆครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้เลยครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ